สวัสดีค่ะ จากภาพเราเล่าเรื่องนะคะเห็นได้ว่าคล้ายๆลุงพลป้าแตนทางด้านซ้ายมือนะคะก็คือคุณธีระผู้ยงยุทธหรือว่าป่าเทพเนี่ยนะคะกับน้อยโพงามก็คือกองแก้วยามาสบินะคะหรือว่าหม่ำจกมกคนเดียวกันเลยนะคะ สองคนนี้คนเดียวกันด้วย นะคะก็จะเห็นว่า ธีระเนี่ยมีลูกสาวชื่อระดาเองเจริญนะคะคล้ายๆธัญญาธัญเรศรามนรงค์คล้ายๆมาช่าวัฒนพานิชนะคะคนเดียวกัน นะพี่แกก็เป็กสัญชัยเนี่ยนะคะ ทีนี้ เราดูว่าเกิดอะไรขึ้น บังเอิญเนี่ยคุณกองแก้วเนี่ยนะคะ มีลูกกับนายสุชาตินะคะแซ่เฮงนะคะ เป็นลูกสาวชื่อเด็กหญิงยิ้มมาฮะซึ่งขายชเนาเซอร์อยู่แถวเยาวราช มาก่อน นะคะ ซึ่งในก่อนเนี่ยชาติเนี่ยเคยอยู่ สลามคลองเตยมาก่อนนะคะ ก็มีการขอขับรถพระที่นั่งขึ้นมาตอนที่ตุนอุ้มเราเข้ามาคือคุณกองแก้วยมสมิธเนี่ย มีปัญหาคดีอาญาฆ่าราชินีฝรั่งเศสทิ้งที่คณะวิศวกรรมเคมีจุฬาค่ะรุ่นเดียวกับ ลุงไทยแฟนเขาเนี่ยนะคะพ่อบาสซึ่งยิ้มเนี่ยทางด้านรูปทางด้านซ้ายข้างล่างเนี่ยนะคะ ได้กับน้องบาสนะคะ ซึ่งตามไปผ่านเนี่ยไทย เพนซอยเนี่ยนะคะที่ตึกสูงที่ฟลอริดาของเรา เพราะว่าเราเคยไปนอน เล่นกันมีเตียงฮอไรเซนมีเด็กเกือบร้อยกว่าคนนอนนะคะ อืม เสร็จแล้วเนี่ยยิ้มเนี่ยนะคะ เคยคุยกับยิ้มบอกว่า อย่าไปยุ่งนะคะคือไปผันธุรกิจเนี่ยอย่าไปผันเพราะมันเป็นของจักรพรรดินี คือสมัยก่อนเนี่ยจักรพรรดินีเนี่ยพระราชวังต้องห้ามเนี่ยคือ ราชวงศ์ของมารีแองตัวเนตนะคะ เหมือนกันค่ะเหมือนกับ ลุดวิกเนี่ยคือมีพระราชวังใหม่คือพระราชวังอิมพีเรียลคือเคยเล่นกับลูกสาวนะคะเล่นเคนโดกันอยู่ นะคะ อยู่ที่พระราชวังใหม่ ทีนี้เนี่ยคนก็ขึ้นไปก่อลูกสาวเขาก็ลงมาเพราะเขาอยู่ยุโรปบ้างประเทศไทยบ้างอะไรบ้างก็มีคนขึ้นไปโวยวายมีเหมือนกันนะคะ เขาก็เลยขึ้นไปเล่นละครขึ้นขึ้นลงลงขึ้นลงลงนะคะ เลยกลายเป็น จักรพรรดิผู้ที่โลกลืมไปเรียบร้อยนะ ปิด documentation ผ่านเป็นของ government อะไรก็แล้วแต่นะคะ ใกล้เคียงกับแวร์ซายค่ะ ยังไม่มีอะไรดีปฏิวัติประหารชีวิตตัวเองเลยด้วยนะคะทีทีเดียวคือเรื่องของเรื่องมันมีปัญหาทางคดีอาญาและทั้งทั้งแพ่งทั้งอาญาเนี่ยนะคะ ขึ้นมา ก็เลย ขอปลอมแปลงเอกสารทำรถถังว่าอะไรก็แล้วแต่ตั้ง military coup ขึ้นมานะคะ เพื่อประชดประชันคือ เรียกว่าดับเครื่องชน ไม่ยอมสละสิทธิ์หรือว่าไม่อะไรไม่สละพระราชวังหรืออะไรแล้วแต่พอได้ขึ้นไปแล้ว แล้วก็ เอารถถังยิงนอกจากเทียนเหมือนรถถังยิงกันตายแล้วก็เสร็จแล้วก็ประหารชีวิตตัวเองด้วยนะคะว่า ตนเองเนี่ยไม่ใช่แซ่เฮงแน่นอนเป็นคนลาวมา คนลาวและรักธรรมชาติมา ทำงานเมืองไทยนะคะตรงข้ามพาราไดส์เนี่ยแหละ ได้ฝนเนี่ยในสุวรรณาแซ่ลิ้มนี่ลูกลูกชายเป็น阿拉斯คาก็คือในบูโนมาเนี่ยสาวกาฬสินธุ์เนี่ยคือฝน นะคะแล้วก็มีอาการฆาตกรรมเจ้าของร้านนี่คือแล้วก็แจ้งเกิดเป็นเจ้าของร้านน่าจะเป็นแซ่เฮง ร้านลูกชิ้นป่านะคะ เตี๋ยวลูกชิ้นป่า อ่าเสร็จแล้วก็ นางสาวยิ้มเนี่ยก็ ไปเรื่อยค่ะมีลูกมีลูกกับใครมีลูกกับน้องบาสนะคะเป็นคนดำให้ในหมีเนี่ย ส่วนวชาทำสาธิตเลี้ยงกับโรเบิร์ตจีซ่าตอนแก่ๆนะคะ อ่า ผมดำแล้วแต่อ้วนนิดนึง แล้วหมีเนี่ยติดยามีคดียาเสพติดมาก่อนนะคะแต่เขาก็จะยืนยันว่าเขามีไดอาซิแปม คือเขาบ้านเขาเป็นไดอาน่าแน่นอนนะคะ จากนั้นเนี่ยหลังจากเล่นท็อปกันเสร็จเนี่ยเขาก็แน่ใจว่า โรเบิร์ตจีซ่าจะเป็นในหลวงอังกฤษแน่นอนเพราะมีไดอาน่านะ ซึ่งนะตระกูลไอ้ กาลาสคาเนี่ยผู้ผู้ชายนะคะ วาย ดี เอ็น เอ เนี่ยนะคะเป็นไม้พิรมพรแน่นอนซึ่งเป็นกัปตันเก่านะคะเรียกว่าโจ้นี่ไม้พิรมพรนี่เปลี่ยนชาติเรียบร้อยแล้วนะคะอย่างรัศมีแขก็ถือการเป็นการเปลี่ยนชาติของไม้พิรมพรนะคะ ก็จะบอกว่า พี่โจ้กัปตันร้านยูกิซอยสิบเอ็ดเนี่ยไม่แน่ใจไปทำงานอยู่ยูกิไต้หวันไทเปหรือเปล่านะคะ อ่าเจ้าของเนี่ยเป็นมิสเตอรีเหมือนกันตอนแรก ไอ้เจ้าของผับที่ไต้หวันก็มาออกรถถังอยู่แถว พรรคก้าวไกลเนี่ยนะคะ อ่าเห็นหน้าตา แม่ของเพเพหรือนาง นางสาวแสงเพชรโสวัฒนากูลนะคะ ซึ่งแต่งกับนายวิลเลียมเนเลอร์เนี่ยก็คือต้นตระกูลเป็นสัพพะชาวฮารีนะคะ ซึ่งแม่เขาคือพรพันธ์เลิศเทมสุเมธนะคะไม่ใช่เราแต่เขาแจ้งเกิดเป็นเรามีที่อินเดีย เขาต้องการผันธุรกิจที่อินเดีย คือเขาบอกเขาบอกมาเลยว่าเป็นองค์การโทรศัพท์อินเดีย แล้วก็ตัวพ่อเขาคือนาย แอดเนี่ยนะคะเป็นเป็นเดิมเป็นแซ่ลิ้มมาก่อน นะฮะ ก็เปลี่ยนเป็นสุภกิจศรีจันทานนท์นะคะแล้วก็ขโมยรถเอ่อขโมยเรือขนส่ง จากโรงเรียนนายเรือสมุทรปราการไปเพราะว่า แม่เราคนผมทองเนี่ยมาจากอเมริกาเพื่อมารับ ว่าจะได้ไม่ไปขอเขาอีกไม่ไปขอสองคนนี้อีกผัวเมียสองคนเขาอีกนะ แม่เขาก็จะขอผันธุรกิจไปเรื่อยๆนะ แล้วก็ ต้องส่ง prepaid card มาให้ครั้งละสองแสนซึ่งไม่เคยได้เต็มมดเต็มหน่วยอาทิตย์ละสองแสนนะ ก็อย่างที่พูดเรื่องภาษีไปจากนั้นนะคะก็ไม่เท่าไหร่นางยิ้มก็ตามเราไปถึงโอเลมิสหลังจากที่เรา ประสบความสำเร็จในการประมูลกสทแล้วขายอุปกรณ์ test นี่ไปซื้อสเปคไอ้นี่ด้วยนะคะแล้วทำ โอ อี เอ็ม ทำสเปคไฟเบอร์ออปติกด้วยซึ่งก็โดนโกงสต็อกสินค้าไปเป็น Alphabet ซึ่งกสทสเปคไม่เหมือนใครเลย แล้วก็เข้าไปซื้อเพื่อหวังประมูลเนี่ยฮะพอหลังจากทำไอ้นี่ทำซีป้าได้แปดสิบสี่พรรษาแปดสิบสี่โปรเจกต์เนี่ย สามแสนบาทเนี่ยแล้วก็เราก็ได้แค่ เก้าหมื่น บาทนะขาดอีกหมื่นหนึ่งนะคะก็เอาทองไปขายอ่านะฮะ ทองไปขายเสร็จแถวไอ้ เมเจอร์ฮอลลีวูดอ่ะนะฮะ เวิร์กนั้นอ่ะเสร็จแล้วเราก็ได้เงินมาประมูล นี่ประมูลได้งานได้เรียบร้อยส่งของเสร็จก็ได้เงินมาแล้วก็เล่นหุ้นเราคือเป็นคนเบิ้ลเงินเก่งไงฮะ เล่นหุ้นเล่น forex อะไรเงี้ยนะฮะก็เลยได้ไปลงทุน ยู โอ บี ใช้หนี้สินจนครบก็เลยมีมีกระเป๋าตังค์ ยู โอ บี เยอะเหมือนกระเป๋าตังค์กรุงไทยเหมือน ซี ไอ เอ็ม บี คล้ายกัน เหมือน ไอ ซี บี ซี ที่เราไปทำงานที่ไต้หวันกลับมาเหมือน เอส ซี บี หลังจากกลับมาจากไต้หวันนะคะมีหลายกระเป๋าตังค์มากอืม เราก็ทำงานไปเก็บเงินไปนั่งเล่นหุ้นไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยค่ะ เขาก็นั่งคว้ากระเป๋าตังค์เราไปเรื่อยๆเกือบร้อยล้านกว่ากระเป๋าตังค์คือมีงานทำก็รีบ แค่นี้แบน back end ก็ยังเบิ้ลเงินนะคะแต่ตอนหลังๆเราไม่เบิ้ลละ เพราะว่าโดนคว้ากระเป๋าตังค์ไปตลอดเวลานะคะ ทีนี้เนี่ยนางสาวยิ้มก็ไปมีนายคริสกทาชัยในคริสแฮมหมดหลังจากเขาล้างสมองเราแล้วเนี่ยคือเราขับเบนซ์ละคันสีดำป้ายแดงเลยมาจอดอยู่ที่พรุเพกซ์แจ้งวัฒนะยี่สิบสี่ ก็มีบ้านนะซื้อบ้านสองคูหาเป็นบ้านตัวอย่างอันหนึ่งที่ติดกันกับเอ่อไอ้ นิติมันอะนะฮะ โอ้นะคะก็เขาตกเบนซ์ไปเลยทั้งคันเลยอืมเบนซ์คันดำก็เลยไม่ได้ขับก็เลยต้องเป็น dependent เหมือนต้องพึ่งพาอาศัยกับเขากันตลอดเวลาแล้วก็ไปตัดไป ตัดไปโอเลมิสปรากฏว่าเราก็ไป สนุกสนานแต่แต่กันสักพักซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยในขณะนี้เราอยู่ใน parallel กันไงฮะตอนนั้นเรายังไม่ได้เข้าทหารนะ ซึ่งหลายปีตอนนั้นปี สองพันสิบสอง เราก็แต่งงานอยู่กับลูดวิกตอนเอ่อได้ documentation Cherry Hill เนี่ยตอนนั้นไปเรียน Stanford Harvard นะแต่งงานกับลูดวิกก็คือพ่อเสร็จพ่อตัวเองเนี่ย นะคะ แต่งงานแล้วก็อยู่ parallel จนพ่อเนี่ยพาไปที่โอเลมิส มีบ้านเราก็เห็นละเออบ้านคล้ายๆสไตล์ลูดวิกอ่ะก็คือเป็นลายตารางอ่ะ มันมันมันแบบว่ามันคฤหาสน์เลยอ่ะแต่ว่าเช่าถูกมาก ก็ถามว่าเราจะเช่าไหมเช่าด้วยราคา ไม่ถึงหลักหมื่นบาทน่ะ ไม่น่าเชื่อ ร้อยกว่าเหรียญ แต่เราตอนนั้นเรายังไม่เช่าเราไม่ได้เช่าไปจากเมืองไทย ซึ่งแปลกมาก มันคือมีคนปล่อยให้เช่าคือเหมือนคฤหาสน์มันโดนโละทิ้งอ่ะจริงๆเราก็ต้องมีลูกมีอะไรนะคะ คือเขาจับหักเรากลับมาเมืองไทย พอเห็นอยู่ในวังอยู่ในคฤหาสน์อะไรจับหักมาเมืองไทยเสร็จแล้วนางสาวยิ้มเนี่ยก็นางราชาเทวะเนี่ยนะคะก็กล้านะเห็นเราสร้างตึกเอาไว้ก็กล้าใช้ทูสับเศษเนี่ยสับเอาไว้คือมันจะมี Cat and Dog Cafe แล้วก็ข้ามถึงข้ามสะพานไปตรงนี้มี สีพันเพชรหรือเดอเบียคอมเพล็กหรือข้ามไปแล้วก็ตรงข้ามตรงนี้ที่เขาสร้างไว้เนี่ยนะคะสร้างทับเอาไว้ซึ่งตอนที่พวกนี้เป็นเขตพระราชวังหมดเลย จะมีทางเข้าอยู่จะเจโมโลจีเป็นทางเข้าเป็นวงเวียนนะ คือเป็นประตูสูงเลยซึ่งเราเคยอยู่มาก่อนตอนสอนที่ เค เอ็ม ไอ ที แอล นะคะอันนี้ก็เป็นตึกสูงก็เป็นเขาเรียกว่าทางเข้าเนี่ยจากซอยกิ่งแก้วสามสามมาจะมีทางเดินออกไปเลยนะคะ ทางเดินเป็นทางเดินแบบไอ้สกายวอล์กอ่ะอันใหญ่เลยตั้งแต่ปากซอยไปถึง ถึงห้างตรงนี้ห้างสรรพสินค้า ซึ่งสร้างสร้างไว้เป็น in the memorial of Schnauzer เอ่อ Cream Schnauzer เนี่ยซึ่งตอนหลังเนี่ยก็พอนั่นอาบน้ำปัดขนเขาได้ดีโดบเขาด้วย Gold Ion เนี่ยก็คือแบบว่าอยู่ใกล้เรามันก็ Ion มัน exchange ไงแล้วเราเป็นคนแบบว่า ดี เอ็น เอ เป็นผมทองเนี่ยค่ะ เขาก็กลายเป็น Schnauzer สีทองน่ารักมาก รักเขามากเลยก็เลยว่า เขาก็อ้อนว่าพูดได้นะพูดตามแม่เด็กเนี่ย คือ Schnauzer พยายามพูดตาม คนเลี้ยงอ่ะก็คือเรียกเป็นแม่นะน่าจะเป็นแม่เพราะเขาถามว่าควอนตัมเหมือนกันไหมลองดึงควอนตัมมาอ่ะดึงควอนตัมมามีโอ้ควอนตัมเป็นเพชรผมก็มีควอนตัมเป็นเพชรก็เลยนับเป็นลูก ลูกทำไงมีลูกเป็น Schnauzer นะก็ตอนแรกนึกว่าแบบว่าเด็กเป็นแบบว่า พันธุ์สัตว์เนี่ยเขานึกว่าเป็นเหมือน dandelion fly เหมือนกับไอออนเราแบบว่าเศษเนื้อหนังเราอะไรเงี้ยหรือเพาะเนื้อเยื่อหรืออะไรเงี้ยแล้วมัน dip ไปในอากาศแล้วมันแบบว่าคล้ายๆมัน forming ตัวเองขึ้นมาเป็น creatures อะไรเงี้ยเราก็ไม่ได้คิดอะไร ไม่นึกถึงขนาดว่าแฮร์รี่พอตเตอร์จะทำลูกหลานเราขนาดนั้นเพราะว่าเรามีบ้านอยู่หลายหลังในต่างประเทศคือเขาโตแล้วก็มียังแดงๆก็มีมีหลายรุ่นแล้วอย่างเงี้ยนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยการจับคนมาขายเนี่ย ผิดกฎหมาย human trafficking การจับคนเนี่ยแล้วปัดควอนตัมเป็นสัตว์เนี่ยก็ผิดกฎหมายนะคะ ซึ่งเขาเนี่ยขายชเนาเซอร์กันอยู่ตั้งแต่เยาวราชแล้วนะคะ เสร็จแล้วเขาก็ไปมีกระทาชายในคริสแฮมเวิร์ดโดยมีลูกเป็นนอร์ดิกบาร์เนี่ยนะคะตามหน้าตาที่เห็นเนี่ยนะคะ อยู่กับ Spy Who Shagged My Heart นะคะนี่เป็นภาพที่หาจาก Google เลยนะคะ คือเราจะแถลงกำลังคิดจะแถลงการว่าเรากับนอร์ดิกบาร์เนี่ยคนละคน ดูได้ไงว่าคนละคนหนึ่งกรุ๊ปเลือดสอง หน้าผากค่ะ forehead คือเราเนี่ยหน้าผากโหนกเราเป็นฝรั่งไงพ่อเป็นคอเคเซียนไง หน้าอกหน้าโหนกหลังแต่ถ้าตระกูลชาติคนลาวเนี่ยเขาหน้าปากหน้าผากเขาตัดเขาลาบไปเลยสังเกตฝรั่งหน้าผากลาบแบบเป็นคนเอเชีย ทั้งนั้น แต่แต่งฝรั่ง เพราะบอกหัวคอเคเชียนหัวตะขอนะคะ โหนกหน้าไม่พอต้องโหนกหลังด้วย อืม ทีนี้เนี่ย เขาก็ตามเอกสารเรานะคะคือเราได้ยินมาว่า พี่กรมที่ดินเคยถามว่าทำไม เด็กคนนี้หน้าตาเหมือนเราอะนะคะก็มีการขโมยลัมโบกินีสีส้มอะเยอะแยะเลย นะคะ แล้วไปผันให้ให้แอดก็คือเดยสุภกิจศรีจันทร์ผันที่ดินให้ หน้าตาเหมือนเรามากไปที่ดอยเชอร์แบงค์ไปขอหลุยส์วิตตองฟรีไปอะไรเงี้ยไปโอ้โหไปทำเรื่องผ่านทุกสิ่งทุกอย่างแม้ทั้งคอนโด database เราก็ผ่านจนไปเจอตัวเขาที่เอโอเดลเล คุยกันในไลน์ฮะชื่อธัญลักษณ์เปลี่ยนเพลง ผิดกฎหมายนะเพราะที่เอลิโอเนี่ยห้องนี้เป็นห้องของเรามาก่อน อ่านะคะวันนี้ต้องการถึงอะไรถึง conclusion นะคะ เด็กคนนี้ตามเราหลายชาติคือว่าปล้นกันข้ามภพข้ามชาติ นี่จริงๆนะคือเขาเกิดใหม่อะ แม่เขาก็เกิดใหม่แม่เขาคือกองแก้วยามาสมิธเนี่ยแหละเกิดใหม่ ปล้นข้ามภพข้ามชาติจนเขาเกิดเป็นวาลีคงเวชนนท์ใช้มาใช้ ไอ ดี เราเลย กะไม่ใช้ ไอ ดี ไหนเลยก็ไปเอา login เด็กคนนี้ดังกล่าวก็นางสาวธัญลักษณ์เปลี่ยนเพลงเนี่ยหน้าตาแบบนอร์ดิกบาร์เนี่ย ก็ถือคะแนนเอนทรานก็คือถือถือคะแนนเอนทรานที่ปริ้นออกมาก่อนนะ ไปขอเรียนหนังสือที่ ที่วิศวะคอมจุฬาซึ่งเราเลือกเป็นอันดับหนึ่งอันดับแรกอยู่แล้ว เขาขึ้นปะเข้าปากกาเข้าไปยื่นเป็นชื่อปรารถนาศรีจันทร์แล้วพยายามขอเปลี่ยน login เปลี่ยนชื่อเป็นธัญลักษณ์เปลี่ยนเพลงเป็นชื่อเขาเอง ซึ่งเราก็ไม่ยอมเห็นเราเห็นบทไงตอนแรกโดนปัดโดนปิ้นคะแนนออกมาโดยปีสามแปดเนี่ยองค์การโทรศัพท์เป็นคน แจ้งเอ่อแถลงแถลงผลนะคะก็มีคนสงสัยเปลี่ยน database แกล้งปิ้นออกมาแน่เลย เหมือนกับคะแนนไอ้ที่เราตอนไปที่ host family อ่ะ บ้านเดียวกันนะเขาก็ปริ้นออกมาปริ้นออกมาหัว letterhead เนี่ยคือปฏิเสธแต่จริงๆได้หมดเลยเราก็รู้ว่าได้หมดเนี่ยนะคะ ก็ไม่มีอะไรก็เลยไปเรียนกันทุกที่ ก็เพอดูเยลบอสตันก็ได้นะคะได้ทุนอะไรเงี้ย ก็เลยบอกว่าไปแล้วเราก็เรียน U of Minnesota เรียนเป็นหมอ กันกับแฟนทั้งคู่ก็คือลูกชายนะคะ ลูกชายก็เลยไปขอ login ไปถือเอา login คะแนนมาเพราะว่าเขามีไงเพราะตั้งแต่เพราะตั้งแต่เล็กๆเรียน postdoc อยู่ที่ มหาวิทยาลัยจุฬาแพทยศาสตร์จุฬา ตั้งแต่ประถมแล้วนะคะจบกันมามัธยมต้นก็จบแล้วอะไรเงี้ยจบหมออะไรอย่างเงี้ยค่ะ จบหมอจุฬาก็มี login คะแนนคะแนนท้ายเคยได้คะแนนเต็มกันมาก่อนแต่ปีสามแปดเนี่ยได้คะแนนห้าร้อยกว่าคะแนน สี่ศูนย์ห้าร้อยกว่าคะแนนสี่หนึ่งนี่หกอ่าคะแนนเต็มแล้วค่ะ ก็ได้แพทยศาสตร์ธรรมศาสตร์ นี่ก็พอนั่นเสร็จแล้วก็เบ่งกล้ามไปเป็นอาจารย์อยู่ธรรมศาสตร์นะฮะ วาลีเนี่ยก็เราไปเรียนอยู่ที่ เกาะเอ่อที่มิกิโมโต้ตอนไปนั่นไปทำงานก็วนกลับไปไปเรียน state space ด้วย ที่ญี่ปุ่น นี่ก็เกิดอาการล้างสมองแล้วขออ่านคลื่นสมองเรียบร้อยคือไม่เคยอ่านหนังสือเอง เหมือนกันเหมือนแม่เออเมียดุลไอ้แฟนดุลยนพอาหารสมัยก่อนนะฮะ รุ่นเดียวกับเรามานั่งเรียนภาค เอ็ม อี แล้วเรียนไม่จบ อ่านะฮะ ตอนก็เลยไปสอนเป็นอาจารย์สวูเราก็เคยไปโวยวายครั้งหนึ่งเพราะว่าเรากลัวเอาชื่อเราไปค้ำไงฮะนี่ป้นข้ามภพข้ามชาติจริงนะแต่งตัวสวยขึ้นหลังๆเป็นดาราฮอลลีวูดไปอีกนะฮะเป็นฝรั่ง อาจจะเป็นโมนิก้าเบลูชีก็ได้หรือโมนิก้าเลวินสกี้ไปเรียบร้อย นะฮะ ซึ่งไปใช้ ไอ ดี เราถึงอเมริกาเนี่ยตอนแรกเนี่ยนางสาวปัญญทิพย์สงอิ่มเนี่ยนะคะ ก็ไปใช้กะจะเราบอกถามเราชื่ออะไรโรซาเบล ไอน์สไตน์มันก็เลยเขาเลยไปใช้อยู่เกิดอยู่วอชิงตันปรากฏว่าไอน์สไตน์เป็นตระกูลเขาอยู่แล้วนะคะ เราเลยไม่ว่าอะไรก็คือทมที่ชงกับหญิงแย้เนี่ยคนเนี้ยนะคะ มิวกี้ปายาถูกเราก็ตามแบบข้ามภพข้ามชาติชาติแรกเป็นไทยรัฐเปลี่ยนเพนก่อนแล้วเริ่มเสกรรมเป็นปัญจทิพย์หลังจากนั้นเสกรรมเป็นรัตดาเองเจริญ นะคะแล้วก็เป็นวาลีทีหลัง นะคะ ซึ่งตอนพาชาติเป็นปัญจทิพย์เนี่ยก็มีลูกหลายคนมีลูกเป็น ตัวเองด้วยสุภาสุปานีขำเจริญหรือโบงคลักษ์แล้วก็มีอมรรัตน์ อริยะประเสริฐนะคะ มีค่ะ ส่วนมากจะได้ไอ้ก๊กคิคุหรือว่า วัชรพลทัดเที่ยงเนี่ยมีคดีฆาตกรรมลูกเรา ยี่สิบเอ็ด คนนะคะแต่ก็ยังทำงานกรุงไทยนะคะ หรือว่านายไม้แดมแมนเนี่ยคนเดียวกันคนที่บล็อกคืนเราก็คือสเตทโทส กับนางสาวสุปานีขำเจริญถูกแล้วนะคะ คือตระกูลเนี้ย เสียสติมากนะคะปล้นทมที่ชงเนี่ยจริงๆเนี่ยล้างคลื่นสมองคนอื่นมาเลย อย่างนายเล็กมินนิโซตาไอทีเนี่ยก็ได้ได้ข่าวมาว่าจริงๆแล้วเขาล้างคลื่นสมองไอ้ professor นะคะที่เคมีจุฬาอืมเสร็จแล้วปลอมแปลงเอกสารมาสอน หนังสือที่เตรียมอุดมศึกษาล้างคลื่นสมองคือไม่ได้เรียนเองนะแต่ใช้ ไอ ดี คนอื่น เขามาเรียนที่เขาเป็น professor แล้ว มีหลายรายค่ะแล้วพบว่าเป็นเด็กออทิสติกด้วยก็คือคนดาวน์ซินโดรมนะ บุพาราตรีสองเนี่ยนะคือเด๋อดอกสะเดาเป็น ลูกเลี้ยงดอกสะเดาคือเด๋อคนเดียวกัน เด๋อกระเด่นดอกประดู่เนี่ยคนเดียวกันก็คือนายสุชัยกาญจนะฤทัยนะฮะ ตระกูลเนี้ยค่ะ เด็กฝากเตรียมเข้ามาแล้วมีปัญหา เรียนไม่จบขึ้นมา เรียน เอ แบค ก็ไปปรามาสผู้หญิงนะคะก็คือไปนอนกับ แฟนในม่านรูดซะบ่อยแล้วมีการใช้ปาก oral sex กันแล้วก็ถามว่าเราเป็นเพื่อนเป็นแฟนเนี่ย oral sex กับผู้ชายคนนี้ไหมทุกวันไหมปรากฏว่า ไอ้ดีมเนี่ยฮะเพื่อนเราเนี่ยขวัญรัตน์พงษ์รัตนามาเนี่ย หรือไอ้เหอหวงเนี่ยฮะ มันใช้ปากแล้วมันก็ปัดหน้าตาคนตั้ม ดูได้ใน YouTube ค่ะเราจำไม่ได้ละว่าอันไหน แต่มีภาพแน่นอนว่าปัดควอนตัมหน้าตาไปแล้วทำให้เราเสียหายเสื่อมเสียไปชั่วครู่ขณะนะคะ มันใช้ปากกัน เสร็จแล้ว ก็ปามาไปปามาพอไปเรียน เอ แบค เอ็น ฮาไม่ติด ไปปามากับแฟนไอ้โหน่งเนี่ยนะคะซึ่งหลังๆเป็นจัสตินบีเบอร์ไปแล้วนะคะซึ่งเป็นแฟนใครอะ ลุงนพพรก็เอาไม่รู้เอาใครมาเล่นนะเยอะแยะเลยได้เด็ก เอ แบค เป็นเมียทั้งนั้นเลย เป็นตัวละครค่ะแล้วก็บอกเป็นเจ้าของวอร์เนอร์ซึ่งไม่ใช่นะคะไม่ใช่ตัวจริง แล้วก็บอกแหมอยู่บ้านแถวนี้ซึ่งโกหกมากเลยคือไปล้มบ้านเราไว้อะเราอยู่บ้านกว้างขึ้นเยอะคือคนสมัยนี้เชื่อไม่ได้ค่ะพอเห็นบ้านเห็นอะไรชี้เชอะซึ่งเราบอกได้เลยว่าถ้าเกิดมีก็เคยมีบ้านหลังนี้ก็ต้องสร้างใหม่ได้ซึ่งเราไปสร้างใหม่อยู่ที่ซีเรีย แล้วซีเรียเพราะเราไปรับเพราะว่าลูกเราไม่ได้ไปเป็นเด็กอนาถาไม่จำเป็นต้องทำทุกอย่างทำอะไรก็ได้นะคะตามลงข่าวอะ คือหน้าตาแบบนี้จริงๆน้องอัมพิกาหม่อมหลวงอัมพิกาเทียนถาวรหน้าตาแบบเนี้ยแต่แรกเกิดนะคะ เห็นบอกอยู่ติดใต้สระอังปะแพแม่ก็เลยบอกว่าเนี่ยเป็นบ้านพี่น้องคอนแดแบบเนี้ยเลยไปสร้างลักษณะเดียวกันมันคล้ายๆกับโรงแรมในดูไบซึ่งเราก็สามารถสร้างได้ซึ่งเป็นธุรกิจของเราไม่จำเป็นต้องให้ใครผันนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย เมื่อปล้นกันข้ามภพข้ามชาติเนี่ยนะคะก็ต้องรับรู้ว่าไม่มีสิทธิ์หรืออย่างใน ลูกสาวนายไม้พิรมพรไอ้สาวกาฬสินธุ์เนี่ยเกลียดคนดำนะไม่ว่าจะเกิดใหม่หรือว่าแก่ไปแล้วเนี่ยนะคะก็ยังตามใช้ไอดีนี้อยู่เพื่อแจ้งเกิดให้กับนายอลาสคา หลายครั้งที่เรามีคดีอาญาสถานทูตอเมริกาเนี่ยมีหลายครั้งจนเราเนี่ยเป็นเอ่อเป็น ยู เอส Ambassador สองสมัยแต่ยังไม่ได้เคยเป็นเลยเพราะถูกหักกลับมาหมดเลย คนขึ้นเป็นออนไลน์หมดเลยก็คือในเล็กมินนิโซตาไอที เรียกว่าคว้ากระเป๋าตังค์นั่นเลยก็คือในไม้พิรมพรหรือไม้แดมแมนคนเดียวกัน เรียกว่าตามค่าตั้งแต่อนุบาลนะฮะ ว่าเราเปิด ซี พี เลยเปลี่ยนเป็นเจริญข้อหาโภคภัณฑ์แล้วก็ฟ้องร้องกันมากกว่า สามสิบสี่สิบ ครั้งแล้วนะฮะล้มละลายเจวรานนท์เนี่ยเจวหลังๆเนี่ยไอเด็กดอดิบาก็คือเบลล่านะฮะ เบลล่าไอที่ นางเอกละครเนี่ยฮะชื่อดังเนี่ย ดาวิกาก็คือเขา แฟนเขาคือโอบะก็คือหมองลายเด็กสเต็ตเลยจริงๆเด็กเขมรพม่า นะฮะ เล่นเรื่องข้างหลังภาพมากเลยจนไปอยู่พระราชวังเก่าญี่ปุ่นไม่ยอมลงมาเป็นแบบนี้นะคะ เลยตีขึ้นไปจากญี่ปุ่นตีมีสงครามโลกแบบโอ้โหมันจะยึดพระราชวังกลายเป็นราชวงศ์วังชุกไปเรียบร้อยหลังจากเข้าไปในพระราชวังของเราที่สิงคโปร์แล้วเนี่ยนะคะ ก็มาเกิดอาการกระโตกว่าตายแล้ว แทบจะฆ่าเราทิ้งฆ่าลูกเราทิ้งอะฮะ แล้วก็ตีตัวขึ้นไปเป็นวังชุก แล้วหลังนี้ปิดเป็น วาย เอ็ม ซี เอ อันนี้คือพระราชวังที่เขาไปเยี่ยมนะเข้าไปเยี่ยมเราคือเรา สร้างพระราชวังไว้ คุณพ่อสร้างไว้ให้นะ ก่อนที่เราจะไปเรียนสแตนฟอร์ดฮาร์วาร์ดเนี่ยก็ประมาณนี้ฮะ เพราะฉะนั้นจะบอกให้รู้ว่าถ้าไม่ใช่เนี่ยนะคะคุณอย่าไปถือ ไอ ดี คนอื่นเขามั่ว เหมือนอย่างนักกีฬาชบิดที่ออกทำ พี อาร์ เนี่ย โกรธลึกๆนะใช้ใช้หน้าตาเกือบคล้ายแต่ไม่คล้ายแต่ลักษณะเนี่ย ความสูงรูปร่างเกือบคล้าย แต่เขาใช้ล็อกอินเป็นเราคือซึ่งเป็นราชินี ราชินีมารีอังโทเนตนะคะเดี๋ยวเขาเปลี่ยนล็อกอินเปลี่ยนเองเหมือนธัญลักษณ์เปลี่ยนเพลงเขาเปลี่ยนล็อกอินที่จุฬาคะแนน เป็นธัญลักษณ์เปลี่ยนเพลงไม่ได้เขาเลยเปลี่ยนเป็นมารีคงเวชนนท์นะคะเสร็จแล้วก็ไปสอนที่ เอส ไอ ที อ่านขึ้นสมองจริงๆไม่จบจริงก็เหมือนกับแฟนไอ้ดุลยนพเนี่ยค่ะที่ไปสอนสวูก็ไม่จบจริงเขาอ่านขึ้นสมองคนเสร็จแล้วก็ไป ถือแมนนวลแล้วก็ไปสอนก็สอนรู้เรื่องนะคะแล้วแต่งตัวสวยชอบให้เด็กเชียร์ค่ะ ทำนองนี้คือก็ไม่จบ เอส ไอ ที ก็ไม่ได้รับปริญญาด้วย แล้วก็ มีอะไรอีกนะ มีขโมยโปรเจกต์หลายอันค่ะที่เราไปทำที่จุฬาอย่างคุณทักษิณเนี่ยจบ พี เอช ดี ได้เนี่ยนะคะก็เพราะว่า paper ของสถาบันพระปกเกล้าที่นายสุรชัยเทียนถาวรเขียนไว้เอ่อนายเอ่อคุณหม่อมหลวงหม่อมหลวงสุรชัยเทียนถาวรเขียนไว้ส่วนนายสุรชัยเทียนถาวรเนี่ยคือลุงโมนะนุกูลการสามชายนุกูลการนะคะ นายเอนุกูลการคนเดียวกัน แต่เขาขอเทียบ ไอ ดี บางทีขอแจ้งเกิดเป็นเราเลยแล้วก็แบบแต่งตัวคล้ายหน้าคล้ายมากซึ่งคนละคนกันนะกรุ๊ปเลือดคนละกรุ๊ปเขาคนตัวปลอมแปลงเอกสาร B positive แต่เราเนี่ย A negative เพราะฉะนั้นต้องเบิ้ลตัวเองซึ่งไม่ได้งกเนี่ย แต่คือมันสลัดกันไม่ได้ฮะเพราะเลือดมันแบลอืม มีลูกกับคนอื่นยากนิดหนึ่งต้อง O positive O negative นี่อาจจะมีได้นะคะ อืม กรุ๊ป O โอเค เพราะฉะนั้นเนี่ยรู้ว่าไปผันเนี่ย ผิดกฎหมายนะคะยังไงก็เตรียมอ่านหมายศาลไม่ใช่ทำเพิกเฉยตำรวจก็ต้องจับนะคะไม่จับกลุ่มผู้ร้ายไม่ใช่มาทำเฉยถือขั้วอำนาจอย่างนี้นี่เรียกศาลเตี้ยนะคะ เรียกว่ากองโจรแล้วนะคะไม่เกี่ยวอะไรกับโจรแล้วผู้หญิงคนนี้ในทาย ไอ้นางสาวธัญรัตน์เปลี่ยนเพลงเนี่ยนะคะมียี่สิบเก้าคนด้วยอ่า นะคะ ตีขึ้นไปไปกับแอดเนี่ยนะคะหลังจากไปผ่านที่ดินให้แอดแล้วได้ผลประโยชน์เพราะเราเป็นตำรวจเนี่ย นะคะ ยศใหญ่ ไปขอ sign in ที่อังกฤษเป็นอินเตอร์โพลอยู่อังกฤษอีกนะคะ เอากระเป๋าเราไปแจกจ่ายแม้เวอร์วังตลอดเวลา ใช้จ่ายเงินคนอื่นทองคำโดยนางสาวยิ้มเนี่ยชอบถือทองคำให้ชาติเนี่ย ใช้เงินซึ่งทองคำนี้ได้มาจากการปล้นของ ฟ้าตอนนั้นเป็นเจ้าฟ้าชายชาวนะคะตอนนี้เป็นชาวที่สามแล้ว ปล้นมาจากวอลดอยเชอร์แบงค์เนี่ย ไม่ใช่ของจริงนะคะเป็นตัวปลอมแปลงเอกสารซึ่งชาวที่สามคือนายโกคิคุเนี่ยฮะแต่งตัวคือบ้านแดมแมนทั้งนั้นเลย อ่าจบข่าว